อธิบายเพิ่มเติมความรู้ สังเกตและอ่านคำที่มีสระไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกด น้องๆดูนะครับ มันจะมีแบ่งเป็นกรอบๆไว้นะครับ ที่เป็นสีฟ้าอ่อนนี่เป็นรูปสระนะครับ ไม่ว่าจะเป็น R I E U U U นะครับ ไล่ไป ต่อไปเป็นแบบไม่มีตัวสะกดนะครับ สีม่วงอ่อนจะเป็นแบบไม่มีตัวสะกดนะครับ แล้วก็แบบที่มีตัวสะกดนะครับ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อน เดี๋ยวคุณครูจะอ่านตามแนวนอนนะครับ มาดูรูปสระแรกนะครับ สระอานะครับ แบบไม่มีตัวสะกดก็คือมออามา วออาวามาเอกว่า เห็นไหมครับ ถ้าแบบมีตัวสะกดนะครับ ก็มออากอมาก วออานอวานมาเอกว่านนะครับ ต่อไปครูจะอ่านเร็วขึ้นนะครับ ครูจะไม่สะกดแล้วนะครับ แต่ถ้าน้องๆไม่ทันลองหยุดนะครับ กดหยุดแล้วก็ลองฝึกสะกดดูนะครับ เพราะว่าวิธีการสะกดนั้นครูได้ฝึกไว้ในตอนบทต้นๆแล้วอ่ะมาดูกันนะครับ สระอานะครับ มา ว่า มาก ว่าน สระอินะครับ ติ สิ ติง สิน สระอีนะครับ มี ที มีน ทีน สระอึนะครับ ตึ หึ ตึง หึง สระอุนะครับ ยุ ผุ ยุง ผุย ต่อไปสระอูนะครับ ดู ปู ดูด ปูน ต่อไปสระเอบ้างนะครับ เท เฮ เอง เบน สระแอนะครับ แล แพ แบ่ง แล้ว ต่อไปสระโอนะครับ โบ โจ โลก โดน ต่อไปสระเอือนะครับ เรือ เมื่อ เพื่อน เลื้อย ต่อไปสระเอียนะครับ เสีย เขี่ย เรียก เลี้ยง ต่อไปสระอนะครับ ขอ พ่อ กอด ร้อน มาดูหน้าต่อไปนะครับ จะมี2กรอบนะครับ สีฟ้าอ่อนกับสีม่วงนะครับ สีม่วงอ่อน มาดูรูปสระในสีฟ้าอ่อนนะครับ สระอำนะครับ แบบไม่มีตัวสะกดนะครับ ก็คือคำ น้ำ ต่อไปสระไอไม้ม้วนบ้างนะครับ ใจ ใส สระไอไม้มาลายนะครับ ไป ได้ ต่อไปสระเอานะครับ เรา เข้า ต่อไปมาดูด้านล่างนะครับ สังเกตรูปสระที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ลองมาดูนะครับ จะมี2กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กรอบแรกจะเป็นสีส้มอ่อนนะครับ หรือสีครีมนะครับ กับกรอบที่2คือสีเขียวอ่อนนะครับ เรามาดูตรงสีครีมก่อนนะครับ กะ ตะ นะครับ พอแบบมีตัวสะกดในสีเขียวอ่อนนะครับ กัน ตัด สองตัวนี้มีความสัมพันธ์ยังไงครับ ลองดูนะครับ ถ้าแบบมีตัวสระแบบไม่มีตัวสะกดก็คือกอะกะ แต่แบบมีตัวสะกดก็กอะกะเหมือนกันนะครับ แต่มีตัวสะกดนอหนูก็เลยเป็นกัน กอะกะ กอะนอกัน ตออะตะ ตออะดอตัด นะครับ นี่คือวิธีการผันนะครับ ซึ่งเราได้เรียนกันไปแล้วในบทที่ผ่านมานะครับ ต่อไปครูไม่ผันแล้วนะครับ แต่ให้เราลองสังเกตนะครับ กะตะ กันตัด ผะหะ ผักหัน คะพะ คันพัก นะครับ ก็คือเขาให้เราลองสังเกตนะครับ ที่มีรูปสระอะกับมีรูปไม้หันอากาศนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนั่นเอง ฝึกสังเกตให้คล่องนะครับ ฝึกอ่านถ้าไม่คล่องก็ฝึกผันนะครับ ผันตามตัว พยัญชนะนะครับ สระและวรรณยุกต์นะครับ แล้วก็ตัวสะกดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคล่องแคล่วแล้วก็อ่านแบบที่ครูอ่านนะครับ เราจะได้ฝึกฝนการอ่านได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเสร็จหน้านี้แล้วไปดูหน้าต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ต่อจากหน้าเมื่อครู่ก็คือมีสีครีมกับสีเขียวอ่อนนะครับ สีครีมก็คือแบบเป็นสระที่ไม่มีตัวสะกด แบบสีเขียวอ่อนก็จะเป็นสระที่มีตัวสะกดนะครับ อ่านตามครูเลยนะครับ จือ ตือ จืด ตื้น สือ ชื่อ สืบ ชื่น คือ มือ คืน มืด เกะ เตะ เก็บ เต็ม เขะ เห เข็น เห็ด เมะ เละ เม็ด เล็ก แกะ แปะ แกรน แขะ แฉะ แข็ง แยะ และ แยบ มาดูหน้าต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีสีส้มอ่อนหรือสีครีมนะครับ แล้วก็สีเขียวอ่อน เพอ เปอ เพิง เปิง เดอ เขอ เดิน เขิน เกอ เถอ เกิด เถิด เบอ เจอ เบิก เจิม ต่อไปมาดูสระเออนะครับ เกย เอย เฉย เผย เขย เสย เคย เลย เงย เนย นะครับ ฝึกสังเกตนะครับ ฝึกสังเกต ฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ เมื่อคล่องแล้วไปดูหน้าต่อไปได้เลยครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีแบบสีครีมและสีเขียวอ่อนนะครับ อ่านตามครูต่อไปเลยครับ เกาะเบาะ บล็อก เชาะเลาะ ช็อกล็อก เถาะเหาะ เซาะเงาะ โจะโปะ จงปน โดะโบะ ดกบน โฟะโหะ ฝนหก โคะโละ คบลม กัวปัว กวนปวง ขัวนัว ขวดนวด คัวบัว ควบบวก อัวรัว อวยรวม มาดูหน้าต่อไปนะครับ อ่านคล่อง ร้องเล่น ชาติไทย คนไทยสร้างชาติไทย ตั้งแต่สมัยเนิ่นนานมา เรามีนักรบกล้า รวมคนมาตั้งเป็นเมือง ผองไทยเป็นปึกแผ่น เป็นแว่นแคว้นนามประเทือง ชาติอยู่เกียรติฟูเฟื่อง เพราะคนไทยสามัคคี